สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะเอาดินมาลงกระถางนะคะ เพื่อเราจะปลูกต้นในนี้นะคะ พี่น้องรากขึ้นเต็มเลยเนาะนี่ ผักแพ้วค่ะพี่น้องผักแพ้วรากขึ้นเต็มเลยเนาะนี่ รากผักแพ้วงามมากนะคะ พี่น้องดูนะคะนี่ ผักแพ้วปลูกง่ายนะคะ เราแช่น้ำเอาไว้2 อาทิตย์หรือ1 อาทิตย์นี่แหละ โอ้รากงามมากดู นี่เดี๋ยวเราจะลงดินกันนะคะ พี่น้องเราจะลงกระถางกันเนาะ นี่นะคะ แล้วก็เราจะเอาราก เขาเนี่ย ให้มันออกมาจาก ข้างล่างนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวหน้าหนาว เขาจะได้ไม่ตายเนาะ เดี๋ยวเราจะเอา รากเขาลงกระถาง แล้วก็ให้เขาหลุดไปในแช่น้ำนะคะ พี่น้องเพราะว่าเดี๋ยวเวลา หน้าหนาวเขาจะได้ไม่ตายเนาะ เดี๋ยวเรามาเอารากเขาลง นอกกระถางนะ เราก็หน้าหนาวเราก็จะได้แช่ รากเขาออกมาอย่างนี้เนาะพี่น้องเนาะนี่ เราจะเอาออกมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะออกมาหลายๆรากเนาะ แต่รากฝั่งนี้มันไม่ค่อยยาวเท่าไหร่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวรอให้เขายาวขึ้นมาอีกเราก็จะเอาออกมาอีกเนาะ ผักแพ้วนี่หอมมากเนาะพี่น้อง กินกับลาบเนาะ นี่ค่ะ แล้วเราเอา ทยอยเอา รากเขาออกมาเนาะพี่น้องทยอยเนาะ แล้วก็ค่อยเอาดินลง นี่นะคะเราเอารากออกมาอย่างนี้เนาะแล้วก็ค่อยลงดินแล้วก็แช่น้ำเอาไว้เนาะ แช่น้ำเอาไว้อีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน ผักแพ้วของเรานะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็เอารากออกมาอย่างนี้เนาะพี่น้องแล้วก็แช่น้ำไว้ เขาจะได้มีชีวิตรอดตอนหน้าหนาวเนาะแบบนี้นะคะพี่น้อง ค่ะ เดี๋ยวเราหาอะไรรองก้นให้มันสูงอีกนิดนึงเนาะ ผักแพ้วของเราใส่กระถางก็เสร็จเรียบร้อยค่ะหอมมากค่ะทานกับลาบเนาะ นี่ค่ะปลูกง่ายมากพี่น้องปลูกง่ายหอมสดชื่นช่วยผ่อนคลายได้ดีเนาะ ก็เป็นการเอาดินลงกระถางเนาะแล้วก็ ต้นไม้อันนี้เนาะเราก็ต้องเอาดินลงนะคะ พี่น้องเพราะว่าเราแยกกระถางออกมาเนาะ เนี่ยพี่น้องยังไม่ได้เอาดินลงมันก็แห้ง ไม่สวยไม่เขียวเลย มันเป็นว่านชนิดหนึ่งนะจำไม่ได้เขาเรียกว่านอะไรไม่รู้ ถ้าออกดอกก็มีโชคมีลาภพี่น้องความเชื่อเนาะความเชื่อส่วนบุคคลนะคะนี่ค่ะ เนาะ ผักแพ้วลงกระถางนะคะ พี่น้องขอบคุณที่มาติดตามรับชมนะคะ สุขสันต์ วันหยุดกันค่ะ สวัสดีค่ะ